นิ่มอยากเห็นขั้นตอนการทำแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำ
ได้ครับเดี๋ยวเชิญด้านใน ได้ครับ
ค่ะ พี่ปุ๊กคะตรงนี้ก็เอา
อันนี้เป็นโกดัง <laughs> เก็บมะพร้าวมาก็จะมาเอามากองรวมตรงนี้ก่อนครับก่อนที่จะเอาเข้าไปด้านใน
เก็บมะพร้าว อืม
ครับผมก็คือเก็บเก็บจากส่วนมาก็ใส่รถเข็น
อืมค่ะ
เข็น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 แล้วก็เอามาโยนเก็บไว้ก่อนครับผม
อืมเอามาเก็บไว้ตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ
ตรงนี้คือ
ตรงนี้ก็คือจะเข้าไปถึงในตรงส่วนที่เอาไว้ตัดไว้ทำช่วงของการผลิตแล้ว
อืมค่ะ
ครับผม แต่ก่อนถึงนี้เดี๋ยวผมก็จะเชิญผู้ช่วย ผู้ช่วยคนสำคัญก่อนมาช่วยในการที่จะทำให้เราดูตรงนี้ด้วยนะครับผม
อืมค่ะ
ครับอันนี้พี่ปุ้มครับ
พี่ปุ้ม
ครับผม
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพี่ปุ้มแนะนำตัวนิดนึงค่ะชื่อ
ครับผมวีระชัยเมธาพัฒน์อธิกุลครับเป็นพี่ชายของปุ๊กครับ
เป็นพี่ชายของพี่ปุ๊ก
ใช่ใช่พ
พี่ปุ้มนะคะ
ี่ปุ้มครับ
ก็จะเป็นวันนี้พี่ปุ้มจะ ทำให้นิ่มดูใช่ไหมคะว่ากระทงเนี่ยทำยังไงจาก
ครับเดี๋ยวจะ
ลูกมะพร้าว
เริ่มจากขั้นตอนการตัดนะครับ
อืมได้ค่ะ
ให้ปุ้มทำเนี่ยตอนตอนผ่าเป็นลูกผ่าครึ่งออกมาแล้วก็จนส่วนถึงการกรีดอะไรเงี้ยฮะใช่
อืม อ๋อค่ะ ขั้นตอนแรก
ครับก็จะเริ่มจากการตัดลูกมะพร้าว ครึ่งหนึ่งครับ
ค่ะ พี่ปุ๊กคะอันนี้คือเรา
อ่านี่เรียบร้อยแล้วขั้นตอนแรกนี่แค่ขั้นตอนที่หนึ่ง คือ
อืม
ผมตัดครึ่งผ่าออกมาครับผมใช่เสร็จแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรา
ค่ะ
เอาเนื้อตัวนี้ออกก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้มกรีดตรงส่วนเริ่มจากเปลือกด้านนอกเป็นกรีดชั้นที่หนึ่งก่อน
อ๋อ
นะครับในขั้นตอนต่อไปครับผม
อ๋อค่ะ เริ่มทำกลีบ
ใช่เป็นกรีดด้านนอกครับผม
อืมค่ะ
ได้ครับ
ขั้นตอนนี้คือทำยังไงต่อคะหลังจากที่เราได้ กะลามะพร้าวอย่างนี้แล้ว
แล้วคราวนี้เราก็จะมากรีดอ่ามาตัด ตัดกลีบ กลีบให้มันเป็นกลีบกลีบกระทงอ่ะ
อ๋อเป็นกลีบของกระทง
ครับ
อันนี้นิ่มถามนิดนึงค่ะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำกระทงตัวเนี้ยค่ะ มีอะไรบ้างอะคะพี่
ในขั้นตอนนี้จะมีคัตเตอร์ครับอย่างเดียวเลย
ใช้คัตเตอร์กรีด
ใช่ครับ
อ๋อ
คือของพี่ปุ้มนี่คือพี่ปุ้มเขาชำนาญ
ค่ะ
คือคือสามารถกรีดโดยที่ ไม่ต้องดูครับกะกะได้เลยว่ากลีบ มะพร้าวลูกเท่านี้ไซส์นี้คือใช้กลีบประมาณเท่าไหร่เล็กใหญ่
อืมไม่ต้องวาดลาย
คือถ้าเป็นมือใหม่ๆอย่างเงี้ยคืออย่างที่ผม mark เป็นจุดๆไว้ให้ดูอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็คือ มือใหม่ก็คือ mark ไว้ก่อน ว่า
อืม
ประมาณนี้นะแล้วค่อยกรีดอย่างเงี้ยมันจะได้สวยงั้นเดี๋ยวจะพอสุดท้ายพอตั้งแต่เราเราเริ่มผิดเนี่ยพอลน วนมาถึงสุดท้ายเนี่ยอันนี้จะใหญ่แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะเล็ก
อ๋อใช่
กลีบมันจะไม่เท่ากันนะฮะนั่นคือเทคนิคคือของสำหรับมือใหม่ครับแบบอย่างเงี้ยพี่ปุ้มก็ทำมันหลายๆปีแล้วอะก็คือแกสามารถใช่กะได้เลยมองลูกแค่เนี้ย
ค่ะ อืม ชำนาญและ
ลงมือทำเลย
อืม
ครับผม
ถ้างั้น พี่ปุ้มลงมือเลยค่ะ เริ่มเลย
เนี่ย
ค่ะ
ระหว่างปิดแล้วก็กาดตรงกลางเนี่ยแล้วเราแล้วเราก็กรีดลงมาเลย กดลง
กรีดลงเลย
อ่าแล้วกด อืม
อ๋อต้องใช้แรงเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช้แรงก็คือถ้าเป็น เอ่อ ช่วงแบบคนทำใหม่ๆแรกๆนะคืออาจจะแบบค่อยๆกรีดก่อนไอ้ปุ้มคือแกจะกด ครับแกจะกดเนี่ยแล้วแกก็
อืม
ลงใบได้เลยฮะ
อืมค่ะ โหแล้วนี่ทำวันหนึ่งนี่คือได้สักประมาณ
เป็นร้อยครับ
เนี่ย ถึงร้อยเลยใช่ไหมคะ
วันละเป็นร้อยใช่ถ้าทำจริงๆคือได้วันละเป็นร้อย
อ๋อ
คือส่วนมากก็มาตรฐานก็คืออยู่ประมาณวันละร้อยอะ ครับถ้าทำกันจริงๆอะ
อืม เพราะว่านิ่มดูแล้ว ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกัน
ใช่ครับถึงบอกว่าทันทีทีลูกค้าลูกค้าสั่งเยอะๆนะถึงบอกว่าขอเวลาหน่อยนะ <laughs> ขอแล้วสองสามเดือนนะ
อืม
เพราะว่าจริงๆการขั้นตอนเนี่ยก่อนที่ถ้าถ้าเราทำเร็วๆเนี่ยเนื้อเนื้ออย่างข้างในเนี่ยคือเราใช้ขูดใช่ไหมครับแต่ถ้าวิธีธรรมชาติคือเราตัดเสร็จเนี่ยคือเราก็จะตากพอตากพอโดนแดดสักประมาณแดดดีๆประมาณสักสามชั่วโมงเนื้อมันก็จะค่อยๆห่อตัวเข้ามาแล้วหลุดออกมาเองโดยที่เราไม่ต้องมานั่งกระเทาะให้ออกคือสามารถดึงเนื้อออกได้เลยถ้าตากแดดดีๆใช่ครับให้แดดแรงๆถ้ารีบืๆก็คือต้อง
ค่ะ หลุด อ๋อ อ ม
ขูดเลย
ก็
ขูดออกแงะออก
ขูดเลย
ใช่แงะออก
อืม แล้วเนื้อข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
เนื้อข้างในคือถ้าเป็นช่วงที่เป็นช่วงหน้าหน้าร้อนช่วงเมษาหรือช่วงแบบหลังปีใหม่เงี้ยที่ไม่ใช่อากาศหนาวเนี่ยจริงๆผมผมจะเอาเนื้อ
ค่ะ
อ่าพอพอพี่ปุ้มดัดเสร็จก็จะวางผมจะไปขูด ขูดเพื่อมาคั้นคั้นออกมาแล้วเราไม่ได้คั้นทำกะทิขายอ่ะผมจะทำสกัดเป็นอ่าน้ำมันมะพร้าว
อืม
น้ำมันมะพร้าวที่เป็นสูตรเย็นนะครับที่ใช้วิธีการกลั่นตัว
ค่ะ
ใช่ก็คือคือพูดง่ายๆคือมะพร้าวหนึ่งลูกเนี่ยก็คือเราทำเอาทั้งลูกออกมาทำหมดเลย จะไม่ทิ้งไม่ทิ้งส่วนไหนเลยนะครับเหมือนเหมือนส่วนตรงนี้เหมือนกัน
อืม
ส่วนตรงเนี้ย
ค่ะ
ก็คือเราตัดแล้วก็เก็บ เก็บไว้เดี๋ยวเขาก็จะมีคนมารับไป ใส่ปุ๋ยใส่ ทำอ่าพวกเรือนกล้วยไม้
เป็นกากมะพร้าว
ใช่ ใช่ใช่ปุ๋ยกากมะพร้าว
อ๋อ โห
คือหนึ่งลูกอ่ะขายได้ทุกส่วนถึงมาถ้าทำทำจริงๆคือขายได้ทั้งส่วน
อืมไม่มีส่วนไหนทิ้งเลย
ใช่ ใช่ครับไม่มีส่วนไหนทิ้งเลย
อันนี้ ต้องใช้ความชำนาญอย่างมากเลยค่ะเนี่ย การทำกีบตัวนี้ก็คือ กระทงมันก็คล้ายๆกันใช่ไหมคะเหมือนเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ถ้าสมมุติแบบ ถามถึงเรื่องราคาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันอยู่ที่เรา เอ่อดีไซน์เป็น
ใช่แต่ก่อนที่จะมาดีไซน์ออกมาอย่างเงี้ย
ลายอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า ค่ะ
ตอนนี้พอมันดีไซน์มาสำเร็จแล้วอะมันมันจะดูว่า เออมันจะเรียบง่ายมันจะดูว่าง่ายๆว่าเอ้ยทำทำทำงี้เราจะออกเป็นกระทงเลยใช่ไหมครับแต่ก่อนที่มันจะมาเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมใช้เวลาประมาณเกือบหกเดือน ที่จะนั่งดีไซน์ว่าทำยังไงให้ให้คนมองมะพร้าวอย่างเงี้ยวางแล้วให้รู้ว่าเป็นกระทง
อืม
นะฮะก็ต้องลองผิดลองถูกว่าทำมันกลีบยังไง ซ้อนยังไง ให้มันดูสลับกันหรือว่ายังไงเงี้ยแล้วก็ช่วยให้คนนี้ช่วยดู
นี่ครับ
อืม
พอเสร็จแล้ว
อันนี้ขั้นตอนแรกคือเราจะทำให้ได้กลีบตรงนี้ก่อน ตรงด้านนอกก่อน
กลีบด้านนอก
ให้ให้เห็นก่อนว่าเป็นกลีบ ให้ดูดูแลวเริ่มเหมือนกระทงละ
อืม
ครับเดี๋ยวเสร็จต่อขั้นขั้นตอนต่อไปคือเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้มเขาทำปาด
มาตรงนี้ก่อน
ปาดตรงตรงกลีบข้างในแล้วก็เอาเนื้อตรงนี้ออกนะครับเพื่อให้เกิดเป็น
อ๋อ
เหมือนเป็นดอกบัวชั้นแรกชั้นหนึ่งนะครับแล้วเป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ ให้มันเกลี้ยงใช่ไหมคะ พี่ปุ๊กคะ
ครับผม
ทำไมกระทงอันเนี้ยต้องเป็นเขาเรียกมะพร้าวแห้งด้วยอะคะทำไมไม่เป็นมะพร้าวสด
ครับ อ่า
ทำได้ไหม
คำถามยอดฮิต
ค่ะ
ใช่ทุกคนถามว่ามะพร้าวสดทำไงได้ครับ ทำได้แต่ว่ามะพร้าวสดคือคุณสมบัติของมะพร้าวสดเนี่ย
ทำได้เหมือนกัน
คือมันหนัก มะพร้าว เปลือกเขียวๆเนี่ยสวยใช่ไหมครับเวลาทำมาวิเปลือกเขียวเหมือนใบตองเลย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่พอเวลา เอ่อถ้าเดี๋ยวตอนทำเสร็จผมต้องลอยให้ดูคือมะพร้าวแห้งเนี่ยเวลาลอยเนี่ยคือข้อข้อดีของเขาคือเขาลอยเหนือน้ำลอยเหมือนโฟม
มันเบา
คือลอยอยู่บนน้ำใช่โดนคลื่นลอยน้ำน้ำเจ้าพระยาโดนคลื่นก็ไม่คว่ำ จะลอยอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อ
จะไม่มีการกระทงคว่ำ
ค่ะ
อ่าจะลอยอยู่อย่างเงี้ยตลอดแต่ถ้าเป็นกระทงถ้าเป็นแบบว่าใบตองหรือว่ามะพร้าวสดเนี่ย คือเขาจะอยู่อย่างเงี้ยน้ำจะอยู่ประมาณเนี้ยอีกประมาณเกือบเซนหนึ่งเนี่ยน้ำจะปิ่มปิ่มแต่พอโดนคลื่นแรงๆหรือหรือหรือ
อ๋อ
เรือขับก็น้ำซัดก็คว่ำเลย
อืมก็คือ
นะครับคือเลยไม่เลยไม่เอามะพร้าวสดมาทำ
มะพร้าวสดจะหนักกว่า
หนักมาก
หนัก
ใช่หมักหนักมากพอยิ่งเราประดับไป
อืม
ตกแต่งอะไรด้วยแล้วเนี่ยลอยแบบปิ่มมากเลยอะ
อืมเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก
ใช่ยิ่งแบบเจอท่าเรือแบบสูงสูงนะที่ต้องหย่อนนะมีถึงจมไม่ลอย
โอ้โห
<laughs> ใช่
นี่แซะเอา
ใช่ครับเก็บรายละเอียดนิดนึง
อืม
อ่าเนี่ยเก็บเสร็จละครับ
นี่
เนี่ยเริ่มเริ่มเหมือนนะฮะเริ่มเหมือนกระทงนะ
อันนี้เสร็จแล้ว ใช่ค่ะเริ่มเป็นกระทงแล้ว
<laughs> แต่ถ้าทำแค่นี้ถามบางคนถามเฮ้ยทำไมต้องทำกลีบข้างในพอผมต้องกรีดตอนแรกทำแล้วก็ตัดตัดกลีบผมต้องดูมันยังไม่สวยอ่ะ
อืม
มันยังเป็น รูปทรงแบบมีกะลากลมๆข้างในอยู่ก็เลยคิดอีกครั้งหนึ่งก็คือทำอีกสักอันกลีบด้านในอีกอีกทีหนึ่ง ให้มันดูสลับไปเลยเป็นสลับฟันปลา
อ๋อ ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง
ใช่ เดี๋ยวให้ปุ้มทำต่อตัดผมจะตัดให้เป็นกลีบแล้ว
นี่ อืม ต้องใช้ความชำนาญมากจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ตัวคัตเตอร์ที่ทำเนี่ย ทุกครั้งที่ทำเนี่ยพอได้ประมาณสักร้อยลูกเนี่ยเราต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนใบละ
อืม
แล้วมันจะหมดความคมพอหมดความคมเนี่ยพอเรากรีดเข้าไปเนี่ย ถ้าคัตเตอร์ไม่คมมันจะไม่ไม่คมอย่างเงี้ย จะเป็นขุยๆเป็นเส้นๆและงานจะไม่สวย
อ๋อ ค่ะจะไม่ละเอียดจะไม่เนียน
ฮะ ใช่ครับใช่ แล้วจะกรีดยากและใช้แรงเยอะมาก
อืม โอ้ทำทำมานี่เคยแบบ มีโดนมืออะไรบ้างไหมคะเนี่ย
อ๋อถ้าไม่ถ้าไม่โดนนะครับเรื่องแปลก
เรื่องแปลกใช่ไหมคะ
ใช่ต้องโดนโดนทุกคนโดนมากโดนน้อย ไม่โดนแต่คัตเตอร์นะครับเพราะว่ามะพร้าวว่าถ้ามันส่วนตรงเนี้ย บางครั้งอย่างเงี้ยมันก็ แข็ง
ค่ะ
มันก็แหลมครับมันก็แทงเนื้อได้เหมือนกันตรงเนี้ย
ไม่ใช่แค่อันตรายจากคัตเตอร์
ใช่ครับใช่ใช่ ไม่ใส่รองเท้าทีเหยียบก็แทงแทงได้เหมือนกันมันแข็ง
อืม
จะแหลมปลายมันจะแหลมมาก
นี่ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว หนึ่งกลีบด้านนอก
อ๋อ อันนี้แค่หนึ่งกลีบ
หนึ่งกลีบด้านนอกชั้นนอกหนึ่งชั้น
ด้านนอก ชั้นนอก
ใช่ครับผม
ยังมีชั้นในอีก
ใช่ต้องมีชั้นในอีก
โอ้
อ่าฮะเดี๋ยวชั้นในเดี๋ยวผมทำให้ดูเองนี่เพราะว่าต้องต้องอาศัยแบบ เอ่อความชำนาญพิเศษเลยจริงๆนะเพราะว่าอันตรายมาก
ค่ะ
ครับผม เอ่อลักษณะของการของของตัวกระทงก็คือจะเป็นสองแบบขึ้นอยู่กับตัวของตัวลูกมะพร้าวด้วยตัวของกะลาซึ่งเราบางทีบางครั้งเราตัดออกมาเนี่ยจะได้แบบลักษณะทรงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ออกเป็นทรงป้าน
อืม มันไม่กลม
จะจะไม่ค่อยกลมไม่ค่อยเอ่อตูมนะครับอย่างว่าอย่างอันนี้ที่ปุ้มทำอยู่เนี่ยคือจะออกทรงมะพร้าวอาจจะตูม
ค่ะ
ยิ่งยิ่งตูมเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้ให้เอ่อตัวกระทงเนี่ยออกมาดูสวยจะดูเหมือนดอกบัวมากขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ในส่วนนี้เวลาเราผ่า
อืม ค่ะ
เราผ่าออกมาเนี่ยมะพร้าวก็จะเป็น ออกมาลักษณะนี้คือถ้ามองเนี้ยจะมองเราจะไม่ค่อยเห็นความแตกต่าง
ค่ะ
ส่วนมากลูกค้าจะ มีบางคนค่อนข้างจะเลือกว่าจะเอาในส่วนของ ที่เป็นตรงก้น กับตรงที่เป็นตรงส่วนของที่เป็นตา
อ่า ค่ะ
ใช่ครับครับเพราะว่าตรงตรงส่วนตรงเนี้ยคือจะเป็นค่อนข้างที่จะออก โค้งมากกว่า
อ๋อใช่
โค้งโค้งมากกว่าส่วนหัว ใช่
ตรงนี้มันจะแบน
ใช่ครับใช่
ๆก็จะมีแบบลูกค้าบางส่วนเลือก
อ่า อย่างเมื่อกี้ตอนที่ตัด อย่างนี้ตอนที่ตัดผมก็ลืมลืมบอกไปขั้นตอนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะบางคนถามว่า ตัดมะพร้าวก็คือรู้แล้วล่ะตัดตัดได้ใครก็ตัดเป็นแต่ตัดยังไงให้มันได้กลางลูก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะว่ากะลาเนี่ยมันอยู่ด้านใน
อืม
เราจะไม่เห็นหรอกว่ากะลาที่อยู่ด้านในเนี่ย มันอยู่ตรงไหน
ค่ะ
ใช่ไหมครับบางทีมันอยู่สูงหรืออยู่ต่ำหรืออยู่กลางพอดีถ้าเราเราถ้าบางคนบอกว่า กะให้ได้กลางของลูกมะพร้าวนะไม่ใช่ อ่าใช่ไหมครับก็คือถ้าถ้าดูจริงๆก็คือพยายามหมุนลูกคือดูส่วนที่มัน
อืม
นูนที่มันสูงที่สุดของลูกครับตรงนี้คือจะเป็น center เป็นตรงกลางของกะลาด้านใน
อ๋อ
ฮะตัดให้ได้ให้ได้สองถ้าเราตัดครึ่งบางครั้งเนี่ย ตัดครึ่งลูกจริงออกมาเนี่ยเราอาจจะใช้กระทงได้แค่ซีกเดียวอีกเสี้ยวหนึ่งอ่ะ จะไม่มีอะไรเลยกะลาจะไม่ติดไปด้วย
อืม อ๋อ
นะครับคือไงเราตัดต้องกะให้ได้กลาง
ค่ะ
กลางของลูกของของกะลาด้านในเดี๋ยวจะมองครึ่งหนึ่งของลูก
อ
ไม่งั้นืออกมาเลยจะเสีย
ม ค่ะขั้นตอนนี้คือทำอะไรคะพี่ปุ๊ก
ขั้นตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะตัดตัวกลีบด้านใน อีกชั้นหนึ่งชั้นที่สองนะครับ
ค่ะ
ก็คือกะมองง่ายๆคือเรามองให้มัน สลับฟันปลากับตรงนี้ กลีบระหว่างตรงนี้ใช่ไหมครับก็จะให้ตรงนี้กลีบตรงนี้เกิดออกมาขึ้นมาตรงกลาง
อ๋อ
อ่าก็คือก็คือจะวางตัดกับตัวเครื่อง
ค่ะ
ครับขั้นตอนนี้ก็อันตรายนิดนึง นะครับอาจจะมีเสียงดังนิดนึงแต่เราทำให้ดู
ค่ะ โอเค
ครับผม
อ่ะอันนี้เสร็จแล้ว
เสร็จครับเรียบร้อยแล้ว
อืมค่ะเป็นกลีบซ้อนขึ้นมา
ใช่ครับใช่ใช่
อืม
ก็คือเราจะเอ่อมองในการวางก็คืออย่างที่ผมบอกตอนที่มันเต็มใช่ไหมก็วางสลับให้มันดูเป็นสามเหลี่ยมอ่ะ
ค่ะ
ง่ายๆสามเหลี่ยมด้านในแต่ละกลีบขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ใช่ไหมครับก็เหมือนตอนที่เราทำตอนเด็กๆที่ใช้โฟมแล้วก็ใช้ตัว กลีบ ที่ทำเนี่ยก็คือเรามองผมพยายามมองให้เป็นรูปอย่างนั้นนะแล้วก็เลยทำออกมาให้เกิดที่ตัว อ่ามะพร้าวตัวเนี้ยให้มองเหมือนเป็นกระทงให้ได้จนจนได้เนี่ยแบบเนี้ยผมว่าคิดว่า
อืม
work สุดละที่คุณมาวางแล้วมองเออแล้วเป็นกระทงนะอะไรเงี้ยเออ
ก็เหมือนกับกระทงใบตองที่มีสองชั้น
ใช่ใช่ใช่ครับใช่คือขั้นตอนนี้อย่างที่ผมบอกคือมันจะทำค่อนข้างยากนิดนึงต้องใส่ความชำนาญหน่อย
มีกลีบสองชั้น
นะครับแต่ก็มันก็ไม่ได้ยากเกินไป
อืมค่ะ
ไม่ได้ยากเกินไปใช่